สวัสดีค่ะพบกันอีกนะคะกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ เท่าไหร่แล้วคะอ่าสองวันนี้ก็เป็นป สองทับ หนึ่งนะคะโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะวันนี้ก็ได้มาเรียนพร้อมกันนักเรียน ปลายทางทุกๆคนเป็นไงสบายดีทุกคน อ้าวสบายดีทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ฝนก็จะมีฝนตกใช่ไหมคะ ก็อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ในการ ป้องกันฝนไว้เพราะว่าถ้าโดนฝนแล้วก็จะไม่สบายได้นะคะ ก็มีอุปกรณ์นักเรียนทราบดีแล้วใช่ไหมคะอ้าวก็นำ ติดกระเป๋าไว้เลยในตอนเย็นนะคะนักเรียนเพราะบางทีตอนเช้าเราอาจจะรีบนะคะแล้วถ้าเกิดตอนเช้าออกจากบ้านแล้วฝนไม่ตกอย่างเงี้ย เป็นไงคะแล้วไม่นำอุปกรณ์มาถูกต้องไหม ไม่ถูกต้องเพราะว่า กว่าจะถึงโรงเรียนเนี่ยฝนอาจจะจะตกได้นะคะก็เตรียมไว้นะคะค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะนักเรียน ก็เหลือเวลาไม่มากแล้วก็จะจะสอบกันในภาคเรียนที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ไหนใครอ่านหนังสืออยู่เป็นประจำยกมือขึ้น ค่ะ อ่าดีมากค่ะก็ ดีแล้วนะคะค่ะมือลงค่ะ ก็อ่านหนังสือทบทวนเนื้อหา ทุกๆวัน ใช่ไหมคะตะวัน นะคะก็ความรู้เขาบอกว่าต้องอ่านทุกๆวันความรู้จะได้ซึมซับเข้าไปนะคะค่ะเดี๋ยววันนี้ไปพบกับคณิตที่สนุกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็เขียนวันที่ก่อนนะคะ วันนี้ตรงกับวันวันอะไรแล้ว วันพฤหัสบดี ให้เด็กเขียนวันที่ ชั่วโมงไหน เออ โมงสองเหรอแล้วแมม แมม นักเรียนเขียนวันที่เรียบร้อยหรือยังคะ อ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เขาบอกให้นักเรียนทำอะไรเอ่ย ให้วงล้อมรอบตัวเลข ที่ลบกันได้เท่าไหร่คะ
สิบเก้า
ให้พี่ให้พี่ป๋องไปคุม เขียนวงกลมล้อมรอบตัวเลขที่ลบกันได้สิบเก้า อ่ามาดูมีเลขอะไรบ้าง อ๋อแฮนเอาอ่ะไหนลองอ่านพร้อมกันซิมีอะไรบ้าง อ่ะพร้อมกันเลยค่ะอ่านพร้อมกันเลย ยี่สิบห้า อ้าวให้เวลา
ขอรู้เลขไหน
อ้าวมาดูกันเลยค่ะทุกเจ็ดทุกคนนะคะ มาดูคำเฉลยกัน อ่าข้อไหนกันบ้างที่ลบกันแล้วได้สิบเก้า ตรงกับที่นักเรียนคิดหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวนักเรียน ตอบดูว่ามีอะไรบ้างที่นักเรียนลบกันได้สิบเก้าไหนลองตอบดูก่อนค่ะมีอะไรบ้างลูก
สามสิบเก้าลบด้วยยี่สิบ
อ๋อแล้วใครอีกคะมีอะไรต่อเอาหนู นอกจากสามสิบเก้าลบด้วยยี่สิบแล้วมีอะไรอีกคะ
สี่สิบสี่ลบด้วยยี่สิบห้าค่ะ
อ่ามีอีกไหมมีอีกไหมคะ
ยี่สิบเจ็ดลบด้วยแปดค่ะ
มีอีกไหมคะ อ๋อหมดแล้วอ่ะมาดูกันเลยค่ะนักเรียน ถูกต้องไหมคะ อ่าสามสิบเก้าลบด้วยยี่สิบ อันนี้ก็ได้ผลลบเท่ากับสิบเก้า นะคะ ต่อไป สี่สิบสี่ลบด้วย ยี่สิบห้าอันนี้ก็ได้ผลลบเท่ากับ สิบเก้าเช่นกัน อะไรอีกคะ ยี่สิบเจ็ดลบด้วยแปดอันนี้ก็ได้ผลลบเท่ากับสิบเก้ามีมีอีกไหมคะนักเรียน ใครถูกหมดเลย ทีนี้มาดูที่เหลือ ยี่สิบห้าลบด้วยสิบเอ็ดตอบเท่าไหร่คะหนูได้ผลลบเท่าไหร่กัน ยี่สิบห้าลบด้วยสิบเอ็ดเท่าไหร่คะ สิบเท่าไหร่ สิบสิบสี่ นะคะอ่าต่อไปสามสิบสองลบด้วยสิบหกล่ะคะ แสนตอบเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ สิบหกโอ้ต่อไปค่ะยี่สิบแปดลบด้วยแปดอ่ะ ยี่สิบหนึ่งร้อยลบด้วยเจ็ดสิบเท่าไหร่คะ สามสิบอ้าวตบมือให้หน่อยเพราะฉะนั้นก็จะมีสามข้อด้วยกันที่ลบกันแล้วได้สิบเก้าการลบก็คือหาค่าความต่างกัน ใช่ไหมคะการหักออกนำออกผลลบที่ได้จะ ลดน้อยลงไปใช่ไหมคะยกเว้นลบด้วยอะไรเท่าเดิมนะ ถ้าลบด้วยศูนย์จะเท่าเดิมใช่ไหมคะค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะเมื่อวานเรียนเรื่องอะไร